เส้นทางสู่ความฝันกว่าจะมาเป็นโรเซ่ BlackPink แต่ก่อนจะไปฟัง อย่าลืมกด follow ให้ด้วยนะ โรเซ่มีชื่อจริงว่าปาร์คแชยอง เกิดวันที่ 11 กุมภาพันธ์ คศ 1997 มีพี่สาวหนึ่งคนชื่ออลิส ชีวิตวัยเด็กเกิดที่ประเทศนิวซีแลนด์ จนประมาณ 7-8 ขวบ จึงย้ายไปอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย และได้เข้าเรียนระดับมัธยมศึกษาที่ Canterbury Girls Secondary College ในช่วงเวลานั้นโรเซ่ก็เคยเป็นนักร้องประสานเสียงที่โบสถ์ในออสเตรเลียด้วย ในปีคศ 2012 ตอนนั้นเธออายุประมาณ 16 ปี ได้ไปออดิชั่น YG Audition in Australia โดยเธอเลือกการร้องและเล่นกีตาร์ในเพลง I'm Yours และ I Won't Give Up ของ Jason Mraz และโรเซ่ก็สามารถผ่านเข้ารอบได้ โรเซ่ได้เริ่มเป็นศิลปินฝึกหัดใน YG Entertainment หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็ได้ร้องเพลง Without You ร่วมกับ G Dragon ซึ่งเขาถึงกับเอ่ยปากชมโรเซ่ด้วยว่าเสียงของเธอเพราะมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร ในช่วงเวลาที่เธอฝึกหัดเป็นศิลปินนั้นตลอดระยะเวลา 4 ปี เธอต้องเรียนทั้งร้องเพลง